แต่ว่าชาวบ้านก็ครั้งนี้ก็ขอว่าอย่าไปขยายอย่าไปอะไรเพิ่มนะครับเพราะในระหว่างซึ่งเหมือนกับยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต่างฝ่ายต่าง แต่ในงานครั้งนี้ก็เป็นแนวทางเลยก็เป็นนโยบายที่สำโรงมอบให้กับ
คือถ้าชุดขาวนี่ไม่พูดเลย ให้สัญญานะ ดังๆเลยทุกคนเนี่ยคนไม่พูด คนไม่พูดถูกจับนะ
ไปจำนองก็ได้นะทำไมครับวันนี้30 กว่าปีที่ทำการไฟฟ้าจากกันเนี่ยที่จะทำให้พี่น้องประชาชนตามกฎหมาย สิ่งที่พวกเรา อยากจะมีความปรารถนาดีนะครับ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชน
หนึ่ง
อย่างไม่
มีอยู่สองข้อหนึ่ง
ไม่ไงให้ลองเป็นข้อสังเกตเป็นข้อสังเกตไง
ห้ามท่านนะในผมท่านก่อนห้ามขยายพี่น้องให้สัญญาไปแล้วนะ
ก็เรียน
แต่ว่า วันนี้คืนนี้คือพูดง่ายๆนะ
เหตุผลที่ผมได้ยินมา
เขาก็มาให้พวกเรา
เขาก็วัดองศาวัดลิปดา
ที่ตามลำห้วยลำรางของเรานะโอ้ยปู่ ไอ้ส่งเราไป ก่อนตายแกเอาหมากไป
มันผิดสังเกตมากไงทำไม
กันมาหมดนะเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้ตรงนี้30 กว่าปีที่เราต่อสู้กันมานะครับ เราไม่ต้องการเพียงแค่ว่าอยู่ตรงนี้ทำมาหากินเอาไว้ให้กับลูกหลานของพวกเรา ว่าในยุคนี้พวกเราได้ต่อสู้กันมานะครับ
<laughs> อยู่มานานเนี่ย นะขอบคุณผู้ใหญ่นะครับก็วันนี้เนี่ย นะครับเดินทางมาก็เพื่ออยากจะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของท่านจริงๆนะก็พอเราอยู่อื่นที่ตำบลกงสิทธิ์ใช่ไหม กงสิทธิ์ นะ อันนี้